ครับมื้อนี้เขามายามปลาไหลนะครับ ก็เลยเอาบังร้านน้ำปลาแซมนะครับ แค่หมานนะครับ ครับหลังนี้ดึงๆนะครับนี่ รุ่นเบิ่มกันครับจะอยู่บ่อยู่ครับ เงี้ยหมูก็แล้วครับนี่ ดึงอยู่นะครับ อุ้ยสู่มืออยู่ครับสู่มืออยู่อุ้ยมีโตครับมีโตนี่ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วปลาไหล ปลาไหลใหญ่ครับมาแล้วครับนี่ อู้เหลืองไอ้หุยเลยนะครับนี่ โอ้หมานอย่างเดียวนะครับนี่ ไม่ได้มาใส่อาทิตย์หนึ่งแล้วครับก็ยังหมานอยู่นะครับนี่ เสร็จโจร เมื่อนี้เขาไม่ได้ไปล่าผึ้งนะครับ พอพอดีนายเพิ่นมาพักครับเพิ่นเพิ่งออกนะครับ เขามีเวลาหน่อยก็เลยมาใส่ปลาไหลลองเบิ่งครับ ทายพี่น้องในเบิ่งนะครับเนาะ เอาไปดูกันต่อครับเมื่อนี้เบ็ดเขาใส่เจ็ดแปดหลังนี่แหละครับ ก็เลยบังรันมาใส่น้ำนะครับ มันหมานอยู่ครับเมื่อนี้